อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ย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 
I did this.
โอเคโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอคะหยุดอย่างนั้นเลยค่ะอันนี้ท่าหยุด again โอ้โหมีหมุนด้วยโอ้โหเก่งค่ะ again
Mommy, that was good.
อุ้ยหุ่นนะหมุนอีกต่างหากนะคะ
I'm saying
หมุนหมุนหมุน mean turn round
And like this.
ค่ะค่ะหมุนหมุนเลยค่ะอุ้ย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 นางจะหมุนนาน
Protection!
<laughs> เจ็บไหมคะลูกจะเอาวะเอาวะเอาวะเจ็บไหมคะเจ็บไหมคะลุกไม่ได้หรอกแม่ช่วยหน่อยค่ะโอ้ยลุกได้แล้วเว้ยปกติต้องให้แม่ดึงเก่งค่ะ อ่า
Like this.
ล้มเองลุกเองไปเลยค่ะ go again ไม่ต้องหมุนหรอกค่ะมันจะล้มเก่งค่ะเก่งค่ะ
Looks like I'm going on a skateboard.
ค่ะ
What? What?
เก่งค่ะนั่นนั่นเก่งค่ะโอ้ยเก่งค่ะ